โอ้เรียบร้อยครับ
ไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย เกมครับ ตามระเบียบเอี่ยวละทุ่งครับเอี่ยวบลายน
ขอโทษนะพี่ผมบอกช้าเกินไปครับ
คนเดียวกันครับ
เราเวลาเขาบอกกันพี่ก็ไปฟังนะ
เทเลยครับ
เออนับแม่เลยนะจบ แล้วใช้ก็มาตักเอาตรงนี้นะ สุดยอดครับผมเสียเขียวลั่นทุ่งนะครับ เดินทางมาจากสุรินทร์นะครับวันนี้สุดยอดครับผม วัยรุ่นลั่นทุ่งของจริงเลย
โอ้โห เด้เด้เด้ ของแท้ ของแท้ครับ
ไม่ต้องตกใจเลยเขาผมไม่ได้เอาช้างมานะครับหลังรถนะครับเป็นเสียงเบรกเขาเฉยๆนะครับ อ่าด้านหลังช่วยกันดูด้วยนะครับผม แถวบ้านผมเวลาแก้มเหล้าผมไม่ใช้อันนี้ทำหรอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เป็นสุดยอดแม่ครัวด้วยครับผมนะต้อนรับอย่างดีเลยครับ
เดี๋ยวเสียรอยสร้างเหี่ยวโต๊ดที่ตมอยู่ ปาชาติมาแล้ว จับมือกับชายใหญ่หน่อย โอ้แรงจริงๆแรงอีหลีแรงอีหลี โอ้ โอ้ สุดยอด <laughs> ตัวจริงเสียงจริงครับ เอียวลั่นทุ่ง ถอดลูกแล้ว
พร้อมกันนะครับ จ้า โอเคจ้า
<laughs> โอ้ยเกือบหนีไม่ทัน
ช่วงนี้รับชมเสียเอียวไปก่อน
เอาแล้วเอาแล้วครับหลบได้เป็นหลบครับโอ้โห
น้องแท้
โอ้แรงแรงแรง โอ้ ควันขโมงครับ สมชื่อเอียวบรรลัยยนต์จริงๆ ทรายนะครับทราย โอ้ดินด่วนดินด่วนอีกแล้วครับเกือบ เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดอีกแล้ว ดินด่วนนี่จะโดนช่างเอียวเหยียบอยู่บ่อยๆเลย เดี๋ยว พี่ขอโหดหน่อยพี่ <laughs> ขอโหดโหดหน่อย ยังยังเดี๋ยวมีโชว์เดี๋ยวมีโชว์เดี๋ยวมีโชว์อีกอ่า พี่ทินบอกยังไงก็เอาชีวิตรอดไว้ก่อน ปิด เอาดันครับ รถสไลด์ครับฝั่งโน้น เสียบอยหัวจ่าย ถอยไปเสียบลูกครับ โอ้เบิร์ดยางครับ แม่ควันขโมงครับ เบิร์นยางเบิร์นยาง ในการเผาไปรอบนี้เนี่ยไปได้ประมาณสิบโลนะถึงจะหมดเนี่ย <laughs> พี่เห็นพี่เอ๋วแล้วรู้สึกยังไงพี่ สุดยอดอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> คือไม่ต้องบรรยายเลยใช่ไหมอ่า เจ๊เอ๋ล่มไปไหนเนี่ย โทรศัพท์กันน้ำไหมนั่น โอ้กันน้ำด้วย นี่ครับ จะไม่ลงทุนได้ยังไงพี่ ก็ก็ผัวเนี่ยเหยียบซับมิดใหม่เมียก็ต้อง ยอมสละชีวิตเหมือนกันล่ะ
เจอพี่ทินครับ ทุนครับลงทุนครับโอ้ ลงทุนจัดเลยเนี่ย
อ่า นี่ครับในคลิปนี่บอกมาเจอพี่ทินแต่ว่านั่งรถมาด้วยกันนะครับ เออคนหนึ่งลงประตูซ้ายคนหนึ่งลงประตูขวา
อ้าวอยู่ช่างเอียวช่างเอียวถอดถอดเสื้อแล้วใส่กางเกงในตัวเดียวนี้
เรียบร้อยยังพี่พร้อมโชว์ได้ยังพร้อมโชว์ได้ยัง ฮะเอาพร้อมแล้วครับ อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ดูเส้นทางแล้ว โอ้ ขออีกรอบขออีกรอบ โอ้ แรงอีกแล้วเหี่ยวบรรยน ยังไม่จบนะเนี่ยมีแรงอีกนะเนี่ยดูแล้ว เอาให้ลั่นวัดน้องกกโคกกระสังกันเลยทีเดียวครับ สะเดานางรองบุรีรัมย์ ไปแล้วครับ พอแล้วป่ะ โอ้พอไวจังกำลังมันเลย
เอาเอาไปโชว์งานหน้าด้วยลูกพี่ ไปโชว์งานหน้าด้วย เอา
ไม่ไม่งานหน้าเราไม่รู้ว่าจะได้โชว์หรือเปล่า
น้ำไม่อาบ